ขุนหลวงวิลังคะเป็นชนชาวลัวะหรือละว้า หรือลาวรักราช ซึ่งในอดีตชนกลุ่มนี้ปกครองอาณาจักรล้านนา รวมสี่ดินแดน หรือนครมิรังคะกุระ ซึ่งมีวงศ์อุปราชปกครองสืบต่อมา จนสิ้นวงศ์อุปราช และเริ่มการปกครองใหม่ด้วยวงศ์กุณกะ ซึ่งในสมัยพระเจ้ากานาระ ราชาครองราชย์ ได้ทรงเปลี่ยนพระนามนครมาเป็นระมิงนคร ขุนหลวงวิลังคะเป็นกษัตริย์องค์ที่ 13 ของระมิงนคร ในราชวงศ์กุณาระ เมื่อราวต้นพุทธศักราช 1200 ท่านทรงมีอิทธิฤทธิ์และฝีมือในการพุ่งสเนาหรือหอก จนเป็นที่เลื่องลือ ท่านได้ทรงครองราชย์ระมิงนครในสมัยเดียวกันกับพระนางจามเทวีทรงครองราชย์นครหริภุญชัย ขุนหลวงวิลังคะได้สิ้นพระชนม์เมื่อพุทธศักราช 1227 ณ ระมิงนคร รวมพระชนมายุได้ราว 90 พระชันษา ระมิงนครได้ถูกปกครองสืบเนื่องกันมาหลายยุคหลายสมัย จนสมัยพญามังรายที่ 25 ในพุทธศักราช 2834 ได้เริ่มสร้างเมืองใหม่ขึ้น ที่เชิงดอยสุเทพ สร้างเสร็จเมื่อพุทธศักราช 1839 ได้ตั้งชื่อนครใหม่ว่า เวียงนพบุรีพิงชัยใหม่ หรือเวียงใหม่ และมาเป็นเชียงใหม่ในปัจจุบัน
อ๋อ กะ เวลาเปิ้นจัดงานน่ะกะค่ะ อ๋อ ถ้าว่าอันขอได้รถกั๋นนี่ก็แสดงว่าเปิ้นต้องขายอะหยังได้เงินเยอะอี้เนาะ
เยียะสวนนะกะ
อ๋อ
มันก็ได้ผลสำเร็จอะ
อ๋อ